ตแรดคูนเนี่ยล็อกเก็ตฟินิก ตบบังแต่ชีอย่างเงี้ยเจียงเฮ้ย พุทโธมึงขามูกู พุทโธป้าโธโอเมน โอเมน เพื่อนเพื่อนอย่า ปาดมันคือหมูฮอกแหละทุกคน มันคือทำหมูฮอกแท้ตบสองนี่โจกตับสองตัวแล้วก็ไถนี่ไถนี่อันตีเลย นี่พลังมะเขือพิฆาตมะเขือปอดพิฆาต อีหยังล่ะโอ้ตายเลย โอ้ตายเลยล่ะ โอเคแล้วตอนนี้ เล่นตำแหน่ง นี้ทุกคนผมจะเล่นตำแหน่ง support เหมือน EP ที่1เพราะเราจะเล่น support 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 เอา support นี่ไง support หามโค้ดที่แผนที่ก็ได้ โดยตัวที่เราจะเล่นวันนี้ก็ คือตัวนี้เลยครับผม I am good หรือ Ignite นั่นเองนะครับผม เราจะเล่น support rune ตีแหง ผมจัด rune ตีแรงได้เท่านี้แหละหรือว่าผมจะเล่น เป็นจอกกอร้อยดีกว่าทุกคน แล้วก็ spell เราก็จะเอา execute มานะครับจะ เกียนแค่ไหนนะครับก็ไปดูกันนะครับผม แล้วก็ สำหรับ item นะครับ item เราก็จะออกเป็น สาย damage นะครับ ไปดูกันเลยครับผมป้าย โอเคครับก็ เข้ามาในเกมแล้วครับผมเราคือ support ที่มี damage นะฮะผมไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยว เซตนี่ บ่เอา ไม่เอาทุกคนเอาทิ้งเอาทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งทิ้งอันนี้ก็ทิ้ง เราจะเอา damage นะครับผม damage คือเราต้องการ damage นะครับผมนี่ Broken Spear ครับผมแล้วก็เกาะไฟนะครับ ผมว่าเอาออมี่อาร์มออมี่อาร์มนะครับผมแล้วก็ ผมว่าไม่เอา Broken อ่ะเอามุรามาสะจะดีกว่า คีออมี่อาร์มแล้วก็ ไอเนี้ยดาบเนี่ยดาบแดงนะครับผม แล้วก็เป็น นี่เลยเกาะเกิดโอเคทุกคน พร้อมแล้วพวกเราคือ support I am good แม่นยังไงฮะนี่เขาเอิ้นว่าโจกตับเพื่อน มูจักว่าโจกตับนะ ติมมิ่งนะครับผมโรมิงเขาลาดด้วยเพื่อนเด้อ เราต้องรวยนะครับผมเพราะเราเล่นเป็น support นะครับ เฮ้ยคิวเล่นหวัดดีเพื่อน ฮัลโหล motherfucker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  นะ เขาไม่กล้าแลกหมัดกับเรานะครับโจกตับ โจกตับตบบังแต่แล้วก็ไถสองตบมาเอ็มคิวลัดแม่งไง ไม่เป็นไรทุกคน พยายามมันเดี๋ยว โอ้ยแลนไว้เดี๋ยว โอ้โหลาดเราสุดเกินไอ้จกตับจกตับ จกตับครูพี่น้อง อีหมูโหดเกินว่ะไอ้ โจกตับอีกเทียโตบบังแต่มันนี่หนึ่งตีกันตีอีกสองเทียก็มาดิครับ โจกตับไปอีกนี่มาไหมมาไหมเนี่ย ไถขี่แตกเลยเด้นี่ โอเคครับผมก็สำหรับสายนี้นะเออชักเออ ห่วย คิวเล่น ได้ ได้ คิวเลน ได้ ได้ ถ้านายจะทำแบบนี้ก็ได้ เราจะล้างบางทุกๆคนที่เป็นฝ่ายเขาแต่ก่อนอื่นผมขอเคลียร์คิวก่อนไอ้โจ๊กตับตบบังแต่เต้าบังแต่ตบ I am good รู้จักบอก I am good เนี่ยคู่หูล็อกเก็ตนะไม่มีล็อกเก็ต ว่าไงล็อกเก็ตและคุณติมี่ ล็อกเก็ตและคุณติมี่ โตบังแหละตบมาสองตบทั้งคิดตบทั้งคนไถมาจังหวะนี้ มาเสียชีวิตแล้วเพื่อน เอาอะไรดีวะ โจกตับมึงโจกบอลเสีย flicker ไปแล้วกระยามัน เสีย flicker แล้วครับเรายังไม่มี ulti เลยโอ้วิวมันก็มาไวใช่ปะ เดี๋ยวห้าวไปไหมเฮ้อห้าวไปไหมจังหวะนี้1 2 3แล้วไถโอ้ยมึงไวว้าว ไววิธีว่าไวปะนะว้าวเออโตบางแท้โอ้ยโตเบาอีกป้าโตเบาทั้งนั้น เหมือนจะจังหวะเอ็กซ์คิวลัด ฟิว ฟิวมึงได้ฟิว เราอุตส่าห์เป็น support ที่มี damage คือ roaming support ยังคงกลัว support damage roaming damage เออคิดตั้งโดนปล่อยเพื่อนปล่อยปล่อยป้อมไปนะครับผม เลือดไม่พร้อมอย่าทำซ่านะครับตัวนี้คือถ้าอยู่ในพุ่ม5วิมันก็จะรีเลือดทุกคนดูนะน่าเห็นไหมรีเลือดแล้วปังปังปังมี92มันก็จะ รีหนักขึ้นนะครับยิ่งอยู่นานมันก็รีไปเรื่อยๆครับไม่มี cooldown เนี่ยอยู่5วิก็คือจะรีละเอ้ยรีดิเพื่อนฮัลโหล ไม่รีเออนี่รีแล้ว ว่าไงมาก่อนว่าไงมาก่อนมาแลกหมัดกันแบบลูกผู้ชายไหม ลูกผู้ชายตบบังแต่มันเหรอเงอ อย่านะล็อกเก็ต ล็อกเก็ตฟินิก ว่ามันล็อกเก็ตแรดคูนนะล็อกเก็ตฟินิก ตบบังแต่ชีมอย่างเงี้ยเกียงเฮ้ย โอ้โหมึงขามูกู โอ้โหป้าชัวโอเมน โอเมน เพื่อนเพื่อนอย่า ปาดมันคือหมูฮอกแหละทุกคน มันคือทำหมูฮอกแท้ตบสองนี่โจกตับสองตัวแล้วก็ไถนี่ไถนี่อันตีเลย นี่พลังบักเขือพี่ขาดบักเขือปอดพี่ขาด อียังล่ะโอ้ตายเลย ก็ตายเลยลัด ไงครับ นะ บังอาจเฮ็ดมูกู อย่า ให้พี่รู้นะว่าเองเป็นใคร บักคำมึงคนบ้านไหนวะเฮ้ย ไอ้ มาดิป้อมอ่ะป้อมกับบริยานเนี่ยข้ามี damage เรามี damage เรามี damage เรามี damage ไอ้ป้อมแตกไปเลยครับพี่น้อง จังหวะนี้ก็โจกตับเอาตายแล้ว ก็เฮ้ยชิวเล่นชิวเล่นชิวเล่น โตบังแต้มโตกตามอีกเทียนึง จังหวะนี้ ulti เรามาแล้วครับผม ulti มะเขือปอพี่ครับ โตบังแต่มันสองตัวโอ้แอทิกไปแล้วแอทิกไปแล้วเฮ้ยเราจะไถเราโอ้ไถเลยแต่แอทิกเกือบไถสองสวยๆแล้วแต่วันนี้ไปใส่คิวลาดบอไดครับพี่น้องเฮ้ยจะตายแล้วไม่จะตายแล้วไม่จะตายแล้ว ลาดเรา สุดเกินครับพี่น้องตายไปซะ นายก็ห้าวเกินนี่แหละชายผู้ผีชีพ จังหวะนี้ตกตับมาดิมาดิสองลุมหนึ่งอ่ะสองลุมหนึ่งอ่ะเฮ้ย อย่าเก่งเป็นแค่บับแดงอ่ะ อย่าเก่ง I am good รู้จักบ่ นี่แหละ I am good ก็ ห้อยขวาง คือออกจังซี่วะ นี่เอามูลามาสากวน ออกโคนมัวได้ตอนนี้จักหยังเป็นหยังไอ้โจกตับโจกตับโตไปบังแต่มัน เดี๋ยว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 โอเมน เฮ้ยจ้าเอโจโชเออเอ้ยลาดอีกแล้วนะมึง ก็จังหวะนี้ก็ เราก็จะลงไปเรียนล่างนะครับมังกรดูมังกรมังกรเออซิวบอกเอามังกร มามังกรมังกรมังกรเพื่อน เออนู่นมังกรสตัน มาดิมาดิสามลงมึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิวเล่นชิวเล่นชิวเล่น ออกไหนวะ เอ้ยเอ้ยผมเล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง ไอ้จังหวะนี้ครับผม จังหวะนี้มองมีใครกล้าเล่นกับเออลาดอีกแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  แค่ยังน่ะมึงแค่ยังอ่ะเล่นลางเดี๋ยวเอาเลือดก่อนพี่น้อง เป็นไงเนี่ย บอกแล้วจะทำอะไรดูด้วยว่าทำใครเฮ้ย ล็อกเก็ตตีมี่ป่ะน่ะ I am good มาดิครับ ไอ้โจกตับซองโตนี่ โตป่ะเนี่ยโตมานี่เรามี damage อย่าไปกลัวเพราะเรามี damage นี่ เอาเป็นนี่ครับผมเมทัลออฟลาพนาเพนวา จังหวะนี้ครับ รู้สึกว่าแม่นางแอดทิดกระติดปิดปิด เขาจะมีประเด็น แล้วเราโซนให้เพื่อน เฮ้ยเพื่อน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  เห็นมั้ยนะเล่นบน เพื่อนไม่เอาอะทุกคนเพื่อนถอยหมดแล้วเราก็ถอย ดีกว่าโจกตามันตบบังแต่นี่มาดิเออมาดิเก่งแต่กับชีพกับกูนะ เก่งกับชีพก็พี่ดีแล้วน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเมนโอเมนโอเมน โอเมนโอ้ยล็อกเก็ตตีมี่ เฮ้ย เฮ้ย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 บักนั่นอยู่นี่บักนี่อยู่นั่น บนฮาโตเพื่อนรวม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 เออเออ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยมากลางตีแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อนครับเคลียร์คลิปก่อนเพราะเราจะรอเพื่อนนะครับ เพื่อนเราไม่ตายหรอกเพราะเพื่อนเราเก่งนะครับผมไม่ มาครับแมนทันออฟลา จังหวะนี้ไถมาครับผมไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ตีแห้งว่ะไอ้แห้งว่ะเราคือ support ที่มี damage I am good ต่อไปครับโอมิอาร์มโอมิอาร์มไปเลย จังหวะนี้ เงียบ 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 มิดซิลีเฮ้ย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 มันทำโอเมนหำเย็นจ้อยๆของเรา เราก็มามามาโอเมนมาลีน้ำกัน เฮ้ยโอเมนบอกเข้าใจบอกครับว่าลีนี่ฮะ มาดิมาดิ2 รุม 1 2 รุม 1อีกแล้วเป็นแค่อีแล้วอยากเก่งกับ I am good กูว่าอีกจักหน่อยนี่เป็นใบบักกูดแน่นอนเลย I am good I am good ใบบักกูด เฮ้ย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  เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วจังหวะนี้แม่งลาดโอ้ยฟิกเกอร์ เฮ้ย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  carry ผม carry ผม carry ผมจังหวะโจกตามกูแตกหนึ่งสวยพี่สวยจังหวะนี้ตีมี่มึงตีมี่ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบ่ทัน ล็อกเก็ตฟิตนี้คือไปไว้ใช่ปะตบบังแตะจกตับแล้วก็ตบตบ ตบ ตบมาดิมาดิแลกหมัดกันเอาเฮ้ย ว่าสิแลกหมัดแบบลูกผู้ชายนะเพื่อน มานี่ดิมานี่ดูมานี่ดูบอกรถเราป้อมมึงมานี่มานี่เออ3 รุม 1อ่ะ3 รุม 1ลุมป้อมเลยโตบังแต่โจกตาปีเช่หนึ่งอ่ะ เจ็บสิตายจังหวะนี้งานกันตีไว้รอแล้วก็ตบ เฮ้ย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 อีมีของไหนวะ อย่าเก่งนะ I am good ด้วยนี่เป็นแค่ล็อกเก็ตที่นี่อย่าอู้ยมาลายแท้ว้ายเฮ้ยแลนมาเพื่อนแลนมาอุ้ยเอือ เฮ้อลาดเราจะไม่ลืมนายเตียจังหวะนี้พลังบะเขือเปาะพิฆาต การหันน้ำพาม มึงว่ากูมากับไผ่เหรอเหรอมึงว่ากูมากับไผ่ ว่า รู้ไว้ซะด้วยว่าใครรออยู่ในภูมิ จังหวะนี้เราก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิวซิวซิวป๊าบป๊าบ ป๊าบ ไปแล้วครับผมเพื่อเรียบร้อยครับผม บอกแล้วว่าเราคือ support ที่ดี support ที่ต้องไม่แย่งเงินเพื่อนนะครับผมใช่ครับผมแต่ตอนนี้เราขอนะเพราะเราเจนมาก double kill นะครับผมเอ้ยคิวเลนผมก็ได้เหรอ คิวเลนผมก็ได้วะพี่น้องจังหวะนี้ตีมี่ฝ้าวบอกอุ้ยจกตับบ่ทันมา เดี๋ยวเราจะเอาป้อมนะครับผมเอาป้อมเอาป้อม เอาปอมครับเอาปอมครับเอาปอมครับ เพชรยังนะเหรอไม่ให้กวนลาวิวลาวิวจะตีป้อม ลาวิวตีป้อมไหมเพื่อน เออ เรียบร้อยลาด ต้มน้ำหนาอยาก แต่ ปาทัว ปาทัวต่อหน้าต่อตาที่เล่นอุ้ย เขายอมแพ้เลย โอ้ยอมแพ้ เป็นได เจอ I am good support damage roaming damage นี่ก็แน่นอนว่าก็ต้อง MVP นะครับแต่อย่าไปทำตามนะครับผมเป็นอีกนิดเป็น support ก็ต้องออกความอย่าง support นะครับผม นี่ครับทุกคนมาดูนี่นะครับในไอเทมก็ยังไม่สุดนะครับผมก็ในหลักฐานที่เป็น support damage ที่ ถูกต้องนะครับผมต้องรับตีนมากกว่าเพื่อนเข้า teamfight มากกว่าเพื่อนนะครับผมและเราเป็นทุยพอเราเป็นโรมมิ่งครับแต่นี่ครับผม damage มากที่สุดในทีมนะครับผม